สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอขอบคุณนะครับในส่วนของทางคุณสถิตตาแสงนะครับหัวหน้าฝ่ายปภทางองค์การบริหาร
ในเสาร์วันที่ 8 ตุลาคม 2565 นะครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับ
ส่วนตำบลไทย
ผมสิพา
นะครับพร้อมด้วยคุณประยง
พบกับ
บุญอินนะครับคุณคำลา
งานบุญสังฆทานนะครับ
อำนวยนะครับมี
สังฆทาน ของบ้านผมเองนะครับบ้าน
ทาง โรงทานน้ำคือกันนะครับในส่วนของน้ำหวานเด้อ เชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับไปใส่บริการนะครับในส่วนของ
กองอำนวยการนะครับ
โรงทาน
ใน
ของคุณสถิตนะครับคุณประยงคุณคำลานะครับ
เสาร์วันที่ 8 ตุลาคม 25 พี่น้อง
ขอบคุณนะครับทางโรงทานนะครับคุณสัญญารัตนวันนะครับคุณออนอนงรัตนวันนะครับไอศครีมจาก พ่อใหญ่ที่บรรไพเด้อนะครับในส่วนของคุณพ่อคุณแม่เฮา
อันนี้นะครับ บรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆครับ พี่น้อง
คุณสัญญารัตนวันนะครับคุณออนอนงรัตนวันนะครับไอศครีมจาก
บ้านใกล้เที่ยง บ้านใกล้เคียงเพิ่นก็เดินทางมานะครับเดินทางมา
คุณพ่อที่ทางไทยนะครับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับไปอุดหนุนได้นะครับอยู่ทาง น่าจะเป็นทางเข้านะครับบริการให้คุณพ่อคุณแม่เฮาพี่น้องเฮานะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ทางน้องปอดหอมแดงนะครับเฮียเกี่ยวคุณหวานนะครับมีผัดซีอิ๊ว
บรรยากาศเขาจะเก็บภาพบรรยากาศในช่วงเช้า
บวกพริกน้ำหอมแดงนะครับบริการให้คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับไป ใส่บริการนะครับถือว่าไปอุดหนุนนะครับในส่วนของโรงทานของเฮียเกี่ยวคุณหวานนะครับ
โอเคนะครับโมทนาบุญนำนะครับผมครับ
ขอบคุณนะครับไปทางโรงน้ำที่สกายนะครับเมื่อวานนี้บริจาคน้ำ13 แพ็คนะครับมาให้พี่น้องคุณพ่อคุณแม่เฮา
ช่วง เช้าๆนะครับผม
ได้ดื่มได้กินนะครับ ขอบคุณทางโรงน้ำที่สกายเด้อนะครับ
บรรยากาศช่วง
ขอบคุณนะครับทางโรงทานไอศครีมนะครับคุณองอาจรัตนนะครับอ่านสื่อ ไล่สื่อไล่น้ำนะครับผู้ที่ร่วมทำบุญนะครับในบุญมหาสังฆทาน
นี่
ของวัดบ้านเมียงเฮานะครับ
หลายๆอย่างนะครับ ครับผม จะ ขอให้
ผู้ที่ร่วมทำบุญนะครับท่านแรกก็คือคุณแม่วันท่าพันศรีนะครับจากทางบ้านเมียงนะครับ
โมทนาบุญน้ำเด้อ นี่นะครับบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับผม
250 บาทนะครับ คุณรัตนาบุญราชนะครับ100
เนี่ย
บาท
บรรยากาศ
คุณพอบุญยั่งรัตนวันนะครับชรบตรบทางบ้านเมียงเฮ้านะครับรวมบริจาคอีก100 บาทนะครับ คุณแม่อรพินพันศรีนะครับจากท่านไพหมู่ที่1รวมบริจาคอีก100 บาทนะครับคุณพอสุบรรณแจ่มศรีนะครับอสมทางบ้านเมียงเฮ้านะครับบริจาคอีก50 บาทนะครับ คุณพอถาวรพันศรีนะครับรวมบริจาค200 บาทนะครับ
พี่น้อง กำลังเดินทางมานะครับผม
ท่าน
ครับนอกในช่วงนี้นะครับผม พี่น้องบ้านใกล้เคียงเพิ่นกำลัง เริ่มเดินทางมานะครับเนาะแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอยากสิอันนี้อยู่ดอกครับเพราะว่าราศีสไลด์นี่รู้สึกว่าน้ำท่วมหลายหมู่บ้านนะครับผมครับ อ๋อมงคล88 channel นะครับผม รีวิวรอบๆรอบๆนะครับวัดของเรานะครับผมมาเบิ่งทางด้านนี้ครับผม พี่น้องกำลังเริ่มทยอยทางมานะครับพี่น้องกำลังเดินทางมาครับ พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับเนาะ ด้านนี้ได้ยังแน่นี่ เนี่ยโอ้ทางด้านนี้มีไอติมนะครับมีไอติมนะครับผม เป็นไอศครีมพวกขนมโอ้ เนี่ยนะครับผมครับ บรรยากาศทั้งฟังนี่ ครับผมครับ แน่นอนแน่นอน โมทนาบุญนำโมทนาบุญนำ
รายชื่อนะครับผู้ร่วมทำบุญนะครับท่านพรสทวินบุญอินนะครับ100 บาทนะครับท่านผู้ช่วยวีรพลบุญราชนะครับ100 บาทท่านผู้ช่วยสุเทพภาหานะครับ100 บาท คุณพ่อเพียงบุญมานะครับ100 บาทนะครับคุณพ่ออุท่าภาหา50 บาทนะครับท่านสบตทางบันเหนียงมือที่4เฮานะครับสบตอิสระบัวซอง300 บาทนะครับนสอรพันธ์ภูพบุญ200 บาท ท่านอชบรินทร์นนทวงศ์นะครับ50 บาทนะครับคุณพ่อแสวงรัฐบุตร100 บาทท่านผู้ใหญ่บุญมีพันศรีนะครับ200 บาท คุณพ่อพูนว่าหา100 บาท
ครับครับครับ
คุณแม่ตีอำนวย120 บาท คุณพ่อนิคมพันศรีนะครับจากทางบ้านหนองย่างหมู่ที่ 6 นะครับ
โอ้ทางมันอันนี้เนาะครับเนาะ น้ำท่วมครับน้ำท่วม
100 บาท คุณพ่อจันศรีพันศรีนะครับ 20 บาทนะครับคุณแม่สุพรรณบุญอิน
เอานะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ จะได้ก็
40 บาทนะครับคุณแม่แห้งบัวซอง
ขอให้อิ่มบุญให้โมทนาบุญนำเด้อครับผม
40 บาทนะครับคุณแม่ตาผ้าหา 100 บาท ขอบคุณนะครับทาง
งานบุญนะครับ
คุณหมอพัดสวงนะครับบวกกับเบาอีกนะครับ ตั้งโรงทานไอติมอีกนะครับสองถังใหญ่นะครับ
ทางด้านแม่ครัวเพิ่นก็รอต้อนรับ
ขอบคุณขอบคุณนะครับทาง
พ่อแม่พี่น้องทางด้านนี้นะครับ
คุณ อารมณ์ฤทธิ์นะครับปิยวงศ์นะครับทางบ้าน
แม่ครัวเพิ่นก็จัดเตรียมอาหารนะครับจัดเตรียมอาหาร
ย่างนะครับ ผัดซีอิ๊วนะครับ
ก็เพื่อรอต้อนรับพี่น้องนะครับ
มาตั้งโรงทานผัดซีอิ๊วนะครับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เฮา
ในมื้อนี้นะครับใน งาน สังฆทานนะครับ
ไปใช้บริการนะครับถ้าแซ่บแล้วก็ห่อเอานะครับในส่วนของโรงทานเฮา
บรรยากาศครับนะครับ
บรรยากาศดีมากจ้าบรรยากาศดีมาก
แนะนำผู้บริจาคนะครับร่วมทำบุญนะครับกับพี่กับน้อง
โอ้ แม่ครัวเพิ่นกำลังซอยกันอย่าง ขมักเขม้นนะครับช่วงนี้ครับเพื่อต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับ
ชุมชนบ้านเมืองเฮานะครับคุณ
มงคล channel
สุนทรมาหานะครับ100 บาทนะครับคุณ
ครับผม โอ้ มื้อนี้ ดีใจน้ำพี่น้ำน้องเนาะครับเพื่อที่ได้
เทวศรีพันศรีนะครับ100 บาท
บุญขอให้ได้บุญกันหลายๆทุกท่านทุกคนเด้อครับผมครับ
คุณละไมพันศรีนะครับ 20 บาทนะครับคุณครูชนิสาจันศรีนะครับ
ให้มีความสุข มีความสุขมากมากทุกท่านทุกคนนะครับผม
มาร่วมทำบุญนะครับทางวัดบ้านเมืองเฮา300 บาทนะครับนสอุไรวันพันศรีนะครับ100 บาท คุณพ่อสมพงษ์บุญอินนะครับ100 บาท คุณแม่เย็นประพันธ์นะครับ100 บาทนะครับคุณแม่เจริญมาหา50 บาทนะครับคุณพ่อสุภาพพันศรี50 บาท ท่านอาจารย์ วงเสถียรชาลีผลนะครับจากพระมงไทยโมดีหนึ่งนะครับรวมบริจาคกับพี่กับน้องชุมชนบ้านเมียงเข้าอีก100 บาทนะครับคุณอรพันธ์พันศรีนะครับจากพระมงไทย200 บาทนะครับ คุณ พงศกร ทองโคกสูงนะครับ รวมบริจาคอีก100 บาทนะครับคุณสุนันท์ลำค่า100 บาทนะครับนส ครับสละธิดาปิยวงศ์นะครับ40 บาท คุณเมสมศรีพันศรีนะครับ100 บาทนะครับคุณเมละมุนพันศรี100 บาทนะครับ
เดี๋ยวขอกล้อง
เฮียแก้วนะครับ400 บาทนะครับบวกน้องกออีก400 บาทนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับหลายภาคส่วนนะครับมาร่วมทำบุญนะครับในส่วนของ เงินที่ได้นะครับเฮาก็สิไว้ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับในส่วนของวัดบ้านเมียงเฮานะครับ มหาสังฆทานนะครับก่อนสิออกพรรษานะครับก็ถือว่าโรงทาน หลายนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮาก็มาแจ้งความจำนงเด้อนะครับเพื่อเป็นผลผลาเป็นบุญเป็นกุศลของพี่ของน้องผู้ที่มาแจ้ง
ไอศครีม
หรือว่ามา ต้อนรับนะครับในการแจกทานนะครับให้พี่ให้น้อง ผู้ที่มาเยี่ยมมาเยือนนะครับ วัดบ้านเมียงเฮานะครับในคราวครั้งนี้นะครับ
ตากล้องเขาอยู่บ่ 6 7
โรงทานนะครับจากทางร้านราศีสินเฮานะครับโดยคุณพ่ออรุณสิงห์คำมือนี้นะครับไปนำไอติมนะครับมาหนึ่งถังใหญ่นะครับโดยเฮียหัวนะครับจากร้านราศีสินเฮานะครับโรงทานนะครับจากกองทุนเงินล้านนะครับกาแฟ นะครับพี่น้องพา คุณพ่อคุณแม่เฮาเดินทางมานะครับเขา ขับรถขับลาง่วงหนาวหานอนไปใส่บริการเด้อนะครับทางกาแฟกองทุนเงินล้านหมู่ที่4เฮานะครับโรงทานนะครับส้มตำนะครับจากทางบ้านหนองยางหมู่ที่6ตำบลไผ่นะครับมื้อนี้ มารวมตำส้มนะครับ เผลอๆสิมีบักหอยให้นำเพิ่นว่าแนวแก้มนะครับ ขอบคุณนะครับทางท่านสถิตตาแสงนะครับหัวหน้าปภนะครับหรือว่าคุณประยงบุญอินนะครับคุณคำลาอำนวย
เป็นหวานนะครับเป็นหวานนะครับเป็นหวาน เป็นข้าวปุ้นเนาะครับเป็นข้าวปุ้นมีน้ำนะครับโอเคนะครับสำหรับ
นำทางน้ำ กระเจี๊ยบนะครับมาบริการให้คุณพ่อคุณแม่เฮาคือกันนะครับขอบคุณนะครับทางคุณสัญญารัตนวันนะครับคุณออนอนงรัตนวันไอติมจากพ่อใหญ่ที่ทางบ้านไทยนะครับวันนี้ก็
น้องเพิ่นกะโมทนาบุญนำเนาะ ให้ได้บุญหลายๆสาธุ
สองถังใหญ่คือกันนะครับ ขอบคุณนะครับทางคุณครูการจนาแรงรอบนะครับ
โอเคโอเคโอเค
เขาละช่องไทยนะครับเมื่อนี้
โอเคขอให้ได้บุญหลายๆโมทนาบุญนำเด้อครับ
นำมา บริการให้คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับหลายบ้านหลายตำบลนะครับไปใช้บริการนะครับ
นะครับนี่นะครับบรรยากาศ
ทางโรงทานนะครับน้องฟอร์ดนะครับเฮียแก้วคุณหวานนะครับพัดที่นะครับทีมงานหอมแดงนะครับตอนรับพี่ตอนรับน้องเฮาโดยอัธยาศัยไมตรีที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทางคุณองค์อาจคุณสุริพรรัตนวันนะครับกับไอติมสองถังใหญ่คือกันนะครับ
ปากกาบอกครับปากกาบ่ได้
คุณหมอทัดสวงบุญอ้อมนะครับพร้อมบ่าวเอกนะครับ
อ๋อเจ๊ใจราศีนะครับ เจ๊ใจราศี
ไอติมสองถังใหญ่คือกันนะครับ
ก็เป็น โรงทานนี่ยังพวกขนมน้ำเนาะครับเนาะ
คุณ ณรงค์นิติวงศ์นะครับ
โอเคครับโอเคนะครับโมทนาบุญนะครับ
ผัดซีอิ๊วนะครับ
ขอให้มีความสุขให้ได้บุญหลายๆนะครับผมครับ
มาให้พี่ให้น้องคุณพ่อคุณแม่เฮา ได้ชิมนะครับจากทางบ้านน้องยางนะครับ
นะครับผมเจ๊ใจราศีเอาทางด้านนี้นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศทางด้านนี้นะครับผม
ขอต้อนรับนะครับพี่น้องทางบ้านน้องย่างนะครับท่านสบตอุดมคุณภานะครับคุณพ่อเฉลิมชัยอำนวยนะครับตอนนี้ก็มาร่วม
นะครับของเฮียแก้วนะครับ
งานบุญมหาสังฆทาน ทางวัดบ้านเมียงเฮานะครับ เรียนเชิญนะครับในส่วนของ
เดี๋ยวสองกับสามญาติพี่น้องไม่ได้กินทั้งนี้หรอก
ทีมงาน
ลอดช่องนะครับลอดช่องนะครับสำหรับอาจารย์นะครับ ผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขให้ได้บุญหลายๆนะครับอาจารย์ ขอบคุณค่ะสาธุ สาธุค่ะเอาเลยค่ะหยิบเอาเลยหนูได้บุญน้ำให้หนูได้บุญน้ำเอาเลยถวายพระละละ
ไอศกรีมบ่
ครับ วันนี้มาบุญยังค่ะ โอ้โหถือว่ามาเอาบุญนะครับอิ่มบุญนะครับมื้อนี้นะครับทางบ้านนี้เป็นยังไงครับผม ได้ยังไงครับผม โอ้ครับผมก็ มีขนมนะครับเนาะหลายอย่างเนาะครับ
เด้อเขานั้นน้ำผสมถุง
ในส่วนของลอตเตอรี่มื้อนี้เพิ่นก็สิมาทานคือกันล่ะนะครับในส่วน
มื้อนี้มาเอาบุญก็ขอให้ได้บุญ
รับมาถล่ม
มีความสุข นะครับ
นี่เขาจะเปียกได้
ของยายห่อเขาคือกันเนาะครับเนาะโอเคครับผมต้องสะอาดนะครับผม อ้าวครับผมนี่นะครับบรรยากาศ ของเช้ามื้อนี้พี่น้องที่ได้ เดินทางมาทำบุญนะครับทำบุญสังฆทานนะครับผมก็ขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับให้ได้บุญหลายๆครับสวัสดีครับครับผม ครับ
ขอบคุณขอบคุณนะครับทางโรงทานขนมจีนนะครับทางโซนตะวันออกนะครับโดย
บรรยากาศพี่น้องอยู่ฟัง
การนำของคุณแม่บุญทรงนะครับสิงห์คำนะครับคุณกัญญาบุญราชนะครับคุณแม่คำปนคำศรี
บ้านหนองย่างนะครับบ้านหนองย่างนะครับโอ้ครับผมนี่นะครับ ทั้งพี่น้องทั้งบ้านหนองย่างนะครับเพิ่นได้ เฮ็ดโรงทานส้มตำนะครับโรงทานส้มตำนะครับ
พร้อมด้วยคุณลินดาพาหานะครับโรงทานขนมจีนเชิญเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮา
มา ซอยนะครับมาซอยครับพี่น้อง
ขอต้อนรับนะครับคุณครูวรพรคุณบุตรนะครับเดินทางมาร่วมนะครับในส่วนของบุญมหาสังฆทาน
ชาวบ้านเมียงของเฮานะครับ ก็ขอโมทนาบุญนำเด้อครับ ขอให้ได้บุญหลายๆ
ของพี่ของน้องชุมชนบ้านเมียงเฮานะครับคุณครูวรพรอัคบุตรนะครับมาร่วม
เด้อ นะครับผมเข้าที่ เดินทางมาเบิ่งบรรยากาศทางด้านนี้นะครับผม
ทำบุญ
ทางด้าน ไอ้อารัมพิธีนะครับผม ครับ นี่นะครับผม บรรยากาศทางด้านของอำนวยการของเฮานะครับ เดินทางมาทางกองอำนวยการของเฮาอีกเทื่อนึงนะครับผม
ตอนนี้นะครับกับ3 โมงกว่าๆนะครับ พี่น้องหลายบ้านหลายตำบลนะครับกำลังเดินทาง มาร่วม บุญมหาสังฆทานนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับก่อนสิออกพรรษา
พี่น้องเดินทางมาหลายยัง
นะครับทาง วัดบ้านเมียงเฮา
นี่นะครับ
ตอนนี้นะครับก็ถือว่ากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับโดยช่องมงคล Channel นะครับ พี่น้องเฮากะอย่าเกิดอย่าเขินเด้อเฮ็ดโตตามปกตินะครับ เพื่อสิได้ออกส่องผู้ได้นี่
นี่นะครับ บรรยากาศ
ไฟดูแลนะครับบ่จะเป็นทางเข้าทางออกเด้อท่านชลบบุญยั่งรัตนวันเฮานะครับคุณพ่อบุญยั่ง ถึงชลบถึงตำรวจบ้านนะครับหรือว่าทางอปพลเฮานะครับเบิ่งแย่งนะครับให้พี่น้องเฮาจอดรถนะครับในส่วนของ ที่เหมาะสมนะครับการไปการมาการออกง่ายเข้าง่ายออกง่ายนะครับเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮานะครับ
นี่นะครับ มาเบิ่งทางด้านล่างนะครับ ซึ่งนี่นะครับด้านล่างศาลา นี่นะครับ ศาลาวัดที่เฮานะครับ ศาลาการประเรียนนะครับ ซึ่งก็รออยู่นะครับตรงนี้รอคุณเจ้าเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้9:10 ครับ
คุณเจ้าก็ยังบ่ทันได้เดิน
9:30แหมเรียนเชิญท่าน พี่น้องทางบ้านย่างในเด้อคณะสารพันเฮา
นี่นะครับ ศาลาการประเรียนของเฮานะครับเรื่อง
เบิ่งศาลาการประเรียนเลยนะครับ
ประดับประดาด้วย
อยู่ด้านล่าง
ภาพเขียนสีนะครับภาพเขียน
ญาติโยมทั้งหลายมาอาบสงฆ์นะครับทางสงฆ์ญาติโยม
ครับ ก็ยังรอ
นะครับ
ครับคุณเจ้าอยู่นะครับ
ทราบว่า ต้องบูชาพระรัตนตรัยสืบสานงานประเพณี
รออีกสักระยะคุณเจ้าก็สิได้เดินทางมานะครับ
นะครับ วัฒนธรรมดีๆของพี่น้อง
เก็บภาพบรรยากาศให้
ทางอีสานบ้านเฮา
เอานะครับ
พี่น้องกำลังทยอยมาเรื่อยๆครับ
ช่วงนี้ก็ได้เวลานะครับ เริ่มสายมาจากหน่อยนะครับ 9 โมงกว่านะครับ 9โมงกว่า
ถ้ามาถึงแล้วก็เรียนเชิญ ด้านบนศาลาการประเรียนเด้อ
ซึ่ง พี่น้องบ้านใกล้เคียงนะครับบ้านใกล้เคียงเพิ่นกำลังเริ่มเดินทางมานะครับ
คุณพ่อคุณแม่ทายกทายิกาญาติธรรม
เริ่มทยอยเดินทางมาร่วมบุญนะครับ
เดินทางมาหลายหมู่บ้านครับเมื่อนี้มี
กับงานบุญสังฆทานในมื้อนี้นะครับ นะครับ
ใบฎีกา
นี่นะครับ
ใบบอกบุญเรียนเชิญ
พี่น้องเริ่มทยอยมาเริ่มเดินทางกันมานะครับผม
คุณพ่อคุณแม่
ในช่วงนี้นะครับผม
ญาติธรรมครับ มาร่วมงานบุญมหาสังฆทาน
เริ่มเดินทางกันมาหลาย
ที่ วัดบ้านเมียงเฮานะครับ
แล้วในส่วนอำเภอราศีของเฮาก็
30-40 วัดบ่หน่อยเด้
รู้สึกว่า
นะครับ
น้ำท่วม
แต่ว่ามัน
บางหมู่บ้านเพิ่นก็
ฝากนู่นทั้งพุ่น ก็สิค่อนข้างสิมายากลำบากนิดนึง
เดินทางมากันยากนะครับ เดินทางมากันลำบากนะครับแต่ก็
พร้อมกับพี่น้องทั้งตำบลดานก็สิมายากแน่
พี่น้องเพิ่นก็เริ่มทยอยเดินทางกันมา
นะครับ แต่ถ้า มาจากทาง
นี่นะครับบรรยากาศนะครับในงานสังฆทาน
มหาสนชัย ตรงนี้มาสะดวกได้เยอะ
วัดบ้านแก้งของเฮานะครับในเช้า
นะครับ มาจากทางผู้สอดค่อนข้างสิลำบากเพราะว่าติดอยู่ที่บ้านแก้งนี่
นะครับ
นะครับน้ำท่วมครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ เริ่มต้นกิจกรรม
เช้า
ตอนที่พระสงฆ์ทั้งมวลจะขึ้นสู่อาสน์สงฆ์นี้นะครับ
บ้าน 8 โมง
ท่านสิได้ฟัง สรพัญญะมวลมวล นะครับ จากคณะสรพันบ้านย่างไงเฮานะครับ ตำบลเวียงแคนอำเภอราศีสไลเฮาครับ ถือว่าเป็นต้นแบบเนาะคณะสรพัญญะ ซึ่งผ่าน การขับร้องมาหลายหม่องหลายวัดหลายสถานที่เหลือเกินนะครับ มื้อนี้พร้อมทีมงาน8ชีวิตก็ <laughs> 8ชีวิตจากบ้านย่างไงเฮานะครับหมู่6หมู่ยังอีก บ้านย่างเฮามีจักหมู่ ฮะ หมู่ 6 ก็หมู่หยัง หมู่ 7 ก็อยู่หั้นเนาะ หมู่ 10 หมู่ 14 โอเค 6 7 10 14 หมู่ 8 ยังน้อยต่างหากเนาะ นะครับ โอเค อ่ะ วันนี้ถือว่าเป็นการร่วมกลุ่มของคณะสารพันเฮานะครับ จักหน่อยอาจสิได้ฟังครับ อีกบ่โดนนัก สัก 10 นาทีนี่ ให้พักผ่อนจักคราวหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงกิจกรรมหลังจากประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับ พี่น้องรับศีลรับพร พระสงฆ์ทั้งมวลจะได้สวดทักษิณานุปทานนะครับ ซึ่งไปหลายวัดถ้าบ่มีกิจกรรมทักษิณานุปทาน ก็จะเป็นการสวดถวายพรพระ หรือว่าสวดพระหงส์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีการสวดถวายพรพระนะครับ เป็นการสวดทักษิณานุปทาน บอกง่ายๆว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าให้บุญนั่นแหละ สวดกุศลานั่นแหละ เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบูรพาจารย์ ซึ่งหลายรูปนะครับ พระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ของตำบลไผ่เฮานะครับ ประกอบด้วยท่านพระครูวิบูลย์กัลยาณวัฒน์ อดีตเจ้าคณะตำบลไผ่เฮานะครับ ท่านพระอธิการสา ญาณันโท อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านเนียง พระอธิการเพ็ญศักดิ์ ฉันทธัมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านเนียงนะครับเฮา นะครับ นี่เป็นเจ้าภาพ ก็เป็นเจ้าอาวาสบางส่วน ซึ่งสามารถหาข้อมูลได้ ซึ่งก่อนลงพรรษาจริงๆ นี่ก็มีอยู่ดอก อาจจะมี แต่ว่าข้อมูลบ่ชัดเจนก็เลยบ่ได้นำเรียนให้พี่น้องได้รับทราบเนาะ ลูกหลานเกิดมาในรุ่น ซึ่งวัดบางวัดก็ข้อมูลบ่ชัดเจน หรือว่าบ่ได้เขียนประวัติไว้ มันก็สิยากค่อนข้างในการอ่าน ในการจื่อการจำเนาะ นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ วัดบ้านเนียงเฮามีท่านพระอธิการสุวิทย์ เตชะธัมโม
นี่นะครับ
นะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านเนียง
ครับ
เป็นผู้ดูแลพี่น้องญาติโยม ร่วมกับพระสัตมหาเถระที่นี่ละหลายรูปด้วยกันครับ นี่คือเบื้องต้นมีการสวดทักษิณานุปทาน หลัง